ปีที่แล้วก็ปลดหมื่นคน ปีนี้มาแค่ครึ่งทางครึ่งแรกของปีรวมเบ็ดเสร็จก็หมื่นคนแล้วนะครับ นี่คือสถานการณ์ของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำยังคงปลดคุมต้นทุนแล้วไปลงทุน เอ ไอ มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน ปีที่แล้วก็ปลดหมื่นคน ปีนี้มาแค่ครึ่งทางครึ่งแรกของปีรวมเบ็ดเสร็จก็หมื่นคนแล้วนะครับ นี่คือสถานการณ์ของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำยังคงปลดคุมต้นทุนแล้วไปลงทุน เอ ไอ มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะท่านผู้ชมรู้จักบริษัท Microsoft Incorporation ใช่ไหมครับ ก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นโดยมหาเศรษฐีตลอดกาลก็คือบิลเกตนะครับ แล้วก็ Microsoft Incorporation เนี่ยในช่วงของกว่า ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นตัวนำเลยฮะ เป็นตัวนำในการประกาศปลดพนักงานในกลุ่มของบริษัทเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะฮะ ซึ่งเหลือเชื่อมากๆเลยนะ ภายในเวลา ห้า สัปดาห์เขาประกาศทั้งหมดเนี่ยห้ารอบนะแต่ว่าที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะ คือ Microsoft Incorporation ก็จะมีบริษัทแม่ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วก็มีบริษัทในเครือ ในบริษัทในเครือเนี่ยก็คือเป็นที่หลังๆที่ Microsoft เนี่ยไปร่วมลงทุนคือซื้อกิจการบริษัทผลิตเกมแห่งหนึ่งมา แล้วก็ผลิตทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะฮะ แล้วกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตขึ้นมาว่า Microsoft Incorporation ในธุรกิจที่เรียกกันว่า Game Box นะ Game Box ก็คือเป็นเกมเนี่ยนะครับ ปลดพนักงานครั้งที่ สี่ ครับ นับตั้งแต่ซื้อกิจการมานะฮะ ปลดมาแล้ว สาม รอบนะฮะ และปรากฏว่าเนี่ยปลดรอบที่ สี่ ทำให้เป็นการปลดพนักงานในกลุ่มธุรกิจ Game Box ของ Microsoft Incorporation เนี่ยนะครับ ภายใน สิบแปด เดือนผ่านมาเนี่ยปลดพนักงานครั้งใหญ่ และใหญ่ทุกครั้งเลยนะ สี่ รอบเข้าไปแล้ว โอ้โห ขนาดธุรกิจเกมก็ยังไม่รอดนะฮะ ทีนี้สายธุรกิจเกม Game Box เกมของ Microsoft เนี่ยมีชื่อว่า XBox นะครับ Xbox สำหรับคนที่เล่นเกมจะรู้จักดีนะ XBox เนี่ย XBox ก็เป็นธุรกิจที่ผลิตฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกมภายใต้แบรนด์ของ Microsoft เนี่ยนะครับถามว่าทำไมต้องปลด อันนี้เป็นปลดรอบที่ สี่ และปลดไม่น้อยด้วยเนี่ยเหตุผลก็ชัดเจนครับว่า คือถ้าเวลาบริษัทไหนปลดพนักงานเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายสูงถูกไหมฮะกับสองคืออะไรฮะความสามารถในการทำกำไรน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่สามารถทำกำไรได้เลยนะครับส่วนปัจจัยข้อที่สามนี่จะมีน้อยมากเลยนะคือคือโยกเงินและไปลงทุนในธุรกิจใหม่ที่ก็คิดว่าดีกว่า ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สามของ Microsoft นะครับการปลดพนักงาน XBox เนี่ยนะฮะที่บอกว่าสี่รอบเนี่ยเราย้อนกลับไปดูในรอบที่ผ่านๆมากันนะครับก็คือ สิบเก้า มิถุนายนเดี๋ยวนะฮะโทษนะครับสำหรับ XBox เนี่ยมีการซื้อกิจการเข้ามานับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือไปซื้อบริษัทที่มีชื่อว่า Activision Blizzard Incorporation ตอนนั้น XBox หมายความหมายมั่นปั้นมือเลยนะ Microsoft หมายมั่นปั้นมือเลยว่าต้องซื้อกิจการบริษัทนี้ ทุ่มเงินซื้อไปตั้ง หกหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม คิดเป็นเงินตอนนั้นก็ สองจุดสองแปด ล้านบาท เพื่อต้องการจะไปสู่ธุรกิจเกมในโลกของ ไอ ที ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นั้นตอนนั้นก็ถือว่าเกมก็ถือว่าดังเลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้พอซื้อมา สองพันยี่สิบสาม จนถึงขณะนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทำกำไรก็น้อยลงไปเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายเองก็สูงไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้กลายเป็นว่ายุคแห่งการที่กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีกำลังไปต่อเนี่ยก็คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ซึ่งจะมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องด้วยก็คืออะไรฮะการตั้งศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ในกระจายในแต่ละภูมิภาคทั่วโลกความต้องการในการใช้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันถามว่าเกมมันก็เคยเป็นธุรกิจที่โด่งดัง และเคยเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับพวกบริษัทซอฟต์แวร์ สตาร์ทอัพรวมไปถึงบริษัทที่เป็นระดับตำนานอย่างเงี้ยเพราะเขาจะต้องสร้างอะไรฮะ ศูนย์ Data Center ถูกไหมฮะปรากฏว่าธุรกิจเกมไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เกมคอนโซลหรือเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่าเงียบเหงาเหมือนกันนะก็เลยทำให้ต้องมีการปลดพนักงานเกิดขึ้น ผมถึงถาม ตั้งคำถามขึ้นมาหลายครั้งว่าเอ๊ะมันจะมีบริษัทที่ต้องปิดตัวปลดพนักงานเยอะขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะอ่ะท่านผู้ชมลองตอบมาได้นะท่านผู้ชมคิดว่าครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยนะครับยังจะมีการปิดบริษัทพนักงานตกงานเนี่ย มากขึ้นหรือน้อยลงส่ง ส่งเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเอาในไทยก็ได้นะทั่วโลกเลยนะท่านผู้ชมว่าครึ่งหลังของปีนี้จะยังมีบริษัทปิดตัวปลดพนักงานเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงเมื่อเทียบกับครึ่งแรกของปีนี้ ถ้าใครคิดว่าเพิ่มขึ้นพิมพ์เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครคิดว่าน้อยลงพิมพ์น้อยลงนะครับ ทีนี้บริษัท Microsoft เนี่ยพอออกมาปลดพนักงาน XBox เนี่ยนะ XBox ไปเนี่ยกลายเป็นว่ารวมสองปีเนี่ยถ้าเป็นไปอย่างนี้จริงนะฮะ Microsoft ปลดพนักงานสองปีปีละหมื่นสองปี สองหมื่น คนเลยนะครับ เอามาดูกันทำไมจะถึงนะฮะกลับไปวันที่ สิบเก้า มิถุนายนกันก่อนนะครับวันนี้เราอยู่วันที่ สามสิบ นะครับ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ย Microsoft เนี่ยปลดพนักงาน หนึ่งพัน คน หลังจากที่ สี่ มิถุนายนหรือ สอง สัปดาห์ก่อนหน้านั้นปลด สามร้อย คน และถ้าถอยจากวันที่ สี่ มิถุนายนขึ้นไปอีกเนี่ยนะฮะ เขาประกาศมาแล้วก่อนหน้านั้นถึง สาม ครั้งนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมปลด หกพันแปดร้อยสี่สิบ คนนะสี่ มิถุนายนประกาศปลด สามร้อย คนนะครับเสร็จแล้วก่อนหน้านั้นก็อีก หนึ่งพัน คน จนกระทั่งมาถึงวันที่ XBox ในสายกลุ่มธุรกิจ Microsoft บอกต้องปลดพนักงานจำนวนหนึ่ง แต่ว่ารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จตอนนี้มันเกือบ หนึ่งหมื่น คนครับแล้ว ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ Microsoft ปลดพนักงานทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนนะฮะ เท่ากับสองปีนี้ถ้าตัวเลขออกมาสรุปดังคาด แสดงว่า Microsoft จะต้องปลดพนักงานถึง สองหมื่น คนใน สอง ปี ทีนี้นอกเหนือจากว่าไม่สามารถทำกำไรได้อะไรได้แล้วนี่นะครับ เหตุผลหนึ่งที่ Microsoft เขาตัดสินใจทำงี้หรือเปล่าคืออะไรฮะ เขาลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจแบบดั้งเดิม solution และการจ้างคน แต่เน้นไปแข่งขันและเติมเม็ดเงินลงทุนเพิ่มขึ้นสูงแทนในธุรกิจที่เป็นพวกปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยี ไปเล่นตรงนั้นแทนครับนะฮะเห็นไหมฮะถึงได้บอกว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างมากๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้เรื่องของทิศทางการลงทุนต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก อย่างเช่น Microsoft ไม่โทษนะ Microsoft ที่สะท้อนออกมาตรงนี้นะฮะ